โอ้ยละนอ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องกอ ฟ้าเอ้ยนอฟ้าห้องกอง ฟ้าห้องตันปากสองเสียงมันตาเตือนตุ้ม ยัดคุ้มอาย เข้าบนนอน อย่าคุ้มอาย เข้าบนนอน โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยละนาม
โอ้ย จะไปไหวเลย
เอาแน่ละพอศรัทธาเอ้ย ละมาบัดนี้พ่อมาเดือนสิบเอ็ดสิบสองมาหอดแล้วหัวลมเชยออกมาใหม่ เข้าให้สูกอกลุ่มพ่อเมามูเข้าดอ ฟังเสียงจอและแจห้องนกเจนเวนออกหาเหงือ แดดหายามเมื่อเศร้าเขาดอกลุ่มนั่นแกมวย สวยมาพอป่านนี้นกเขาขันปวดจากแอว นกเขาคู่นั่นนาปวดจากไม้อยากห้องบินเจยเอ่ยใส่ค้อนหน้าโดนแก้มหน้าห่วยสวยพ่อเพ้นแดดกะห่อนแมบแมบกี่ลอลงเล่นน้ำกล้วยบักเถ่าขึ้นสองโพน ลิงทนลงขุดสร้างกล้วยกินไอ แห่งกิน กิน นกเจ้าบินอยู่ฟ้าสิหัวเยยต่อปะซิว นกเต็นซิวตัวน้อยง้อยคอนเรียกตัวฟังนกยางเอินสั่งสู่กับปูเอินสั่งน้องถึงลำคองก็เลยแห่งกับปูแป้งขวยเพิงกบเขียดอดบ่ได้สิลงคันเหี่ยวใส่หูถึงฤดูมาแล้วหัวลมเฉย พัดยาวยาว เดือนสิบเอ็ดสิบสองกับเต้าปีนเลยเขานั่นยี่เจียงทั้งโตเฟียงก็เลยแห่งไก่ยำคนเอาเฮ็ดปีฮอดเดือนสามฮอดเดือนสี่หน้าลีคิดฮอดอาย สินอนให้ ใส่แต่หมอนเขาพ้นพ้น เอ้ยเอ้ย